<laughs> ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงวันที่ช่องของผมเนี่ย ครบ 1,000 ซับแล้วครับผม สวัสดีนะครับผมเอิร์ธนะครับ แล้วทำไมกูต้องกอดอกทุกคลิปเลยไม่เข้าใจแบบว่าสวัสดีครับแล้วก็กอดอกทำไมวะ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาทำคลิป Q&A เขาเรียก Q&A ได้ป่ะแบบว่าตอบคอมเมนต์ที่แบบน้องๆน้องๆพี่ๆที่เขาเคยถามมาในคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆอะไรเงี้ยในคลิปบางคลิปที่เราทำไปแล้วมันอาจจะไขข้อสงสัยไม่ได้อาจจะทำให้สงสัยมากกว่าเดิมเลยเงี้ยเราก็คิดว่าถ้าเรามาตอบคอมเมนต์โดยการที่เรามานั่งพูดนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่าแล้วก็โอเคเริ่มกันเลย เป็นไงเอาผมลงหล่อปะหล่อปะ มากันที่คำถามที่1กันเลยแล้วกันนะฮะคำถามแรกนะฮะอยากให้พี่ทำคลิปการเข้ามอแม่โจ้ยากไหมพอดีสนใจที่จะเข้าอะไรเงี้ยนะก็ผมไม่รู้นะว่าคนที่ถามเนี่ยเขาตอนนี้เขาเรียนปี1หรือยังผมก็ไม่รู้นะก็จะมาตอบให้นะครับว่ามันยากไหมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนที่ผมเข้าเนี่ยมันอย่างที่ผมเล่าไปตอน EP 1แบบว่าตอนเรื่องเข้ามหาลัยวันแรกอะไรเงี้ยแล้วต้องบอกเลยว่าถามว่ายากไหมผมก็ตอบไม่ได้ว่ะเพราะว่าคะแนนผมสูง คือผมรู้สึกว่าคะแนนผมก็สูงอ่ะก็สูงอยู่พอสมควรนะแล้วทีนี้พอมันมายื่นอ่ะเราก็เลยไม่ได้ค่อยได้สนใจเพราะเราก็มั่นใจว่าคะแนนเรามันเยอะอะไรเงี้ยก็ถ้าให้แนะนำก็คงสอบเก็บเยอะๆไอ้พวกแกดแพดนะแกดแพด9สามัญแล้วก็โอเน็ตผมไม่รู้เดี๋ยวนี้มีอยู่หรือเปล่านะแต่ตอนนั้นผมมันเป็นแบบนี้ไงแบบรอบ1รอบ2รอบ3อะไรเงี้ยก็สอบเก็บคะแนนให้ได้เยอะแล้วก็ลองยื่นดูแต่มันก็ไม่น่ายากนะครับผมว่ามันก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ถ้าเราตั้งใจไปคำถามต่อไปครับผมตอนนี้พี่อยู่ปีอะไรคะอยู่ปี3แล้วนะครับเรียนนิเทศศาสตร์บูรณาการนะฮะสาขาศิลปศาสตร์นะฮะเผื่อคนไม่รู้ไงเผื่อแบบคนมาดูใหม่ๆยังไม่รู้นะว่าผมเรียนนิเทศนะ ไปคำถามต่อไปครับผมแม่โจ้เข้ายากไหมครับรับน้องโหดไหมครับก็ไอ้แม่โจ้เข้ายากไหมคือเพิ่งตอบไปแล้วเมื่อกี้มึงฟังไหมลองไปฟังดูนะ ส่วนถามว่ารับน้องโหดไหมนี่มันคือผมไม่รู้ว่าปีต่อๆไปหรือว่าปีหน้าปีนู้นปีนี้มันเป็นยังไงและปีที่ผ่านมาเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนที่ผมปีผมเนี่ยผมไม่มีรับน้องครับเป็นรุ่นโควิดมันไม่มีรับน้องแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถามว่าโหดไหมผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่มีรับน้องที่แบบที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นรับน้องในสาขามากกว่าแบบว่ารุ่นพี่เขาจัดให้เราไปทำกิจกรรมทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยในสาขาไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมพูดไปแล้วมันดูสั่นๆคือแอร์ลงหนาวแล้วคำถามต่อไปครับผมมีรถรางรับส่งไหมพี่รถรางรับส่งมีนะครับรถรางรับส่งนี้มันผมจำไม่ได้ว่ามันสีอะไรนะสีขาวหรือสีเขียวนี่แหละก็มีหลายคันนะแบบวนรอบมอเลยนะที่เห็นประจำที่เขาจะขึ้นกันก็คือลงเทิดก็มีนะครับตอบคำตอบก็คือมีคือจะพูดยาวทำไมยิ่งพูด ไปคำถามต่อไปดีกว่า หอในมีห้องแอร์ไหมคะเป็นคำถามที่ ถ้าหอในมีแอร์นะพี่จะไม่มาอยู่หอนอกเด็ดขาดพี่อยู่แต่หอในพี่จะอยู่หอในตั้งแต่ปี1ถึงปี4เลยนะถ้าหอในมีแอร์ <laughs> ไม่มีนะครับหอในไม่มีแอร์นะเป็นห้องพัดลมนะแล้วคำถามต่อไปครับผมคือส่วนมากมันก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับหอในจริงๆนะที่ผมเจอเนี่ยก็แบบว่าพี่ครับมันเขาบังคับอยู่ไหมพี่ครับปี1ต้องอยู่หอในไหมครับพี่ครับหอในไปอยู่หอนอกได้ไหมครับอะไรเงี้ยเอางี้นะตอนนี้ผมจะตอบแบบให้มันชัดเจนเลยนะ ผมไม่รู้ หยอกหยอกหยอกถ้าถามว่าเขาบังคับไหมตามจริงๆแล้วเขาบังคับอ่ะเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเขาบังคับแต่ว่าอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่มันทำให้เราไม่สามารถอยู่หอในได้อะไรเงี้ยหรือว่าเรามีเหตุจำเป็นที่เราต้องอยู่หอนอกจริงๆแบบว่าเราไม่สามารถอยู่ข้างในได้เราสามารถไปทำเรื่องได้ว่าขอไปอยู่หอนอกด้วยเหตุผลนี้นี้อะไรเงี้ยในขณะต่อไปการเรียนที่นั่นดีไหมฮะแบบว่าหลักสูตรดีไหมหรอครับผมชอบของผมแล้วกันนะผมรู้สึกว่ามันไม่ตึงมันไม่ได้แบบมึงต้องเรียนนะมึงต้องแบบเคร่งนะแบบเรียนอย่างเดียวนะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตึงเกินไปอะไรผมชอบที่เรียนแล้วเรายังมีเวลาไปทำอย่างอื่นที่เราอยากจะทำได้มันมีเวลาว่างที่เราอยากจะไปทำอะไรเงี้ยแบบที่ผมนั่งทำอยู่เนี่ย มันก็ยังมีเวลาว่างให้เราไปทำอย่างอื่นได้ที่เราไม่ต้องมานั่งทำงานนั่งอ่านหนังสืออย่างเดียวอะไรเงี้ยครับคลิปนี้มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่รู้เรื่องไงไม่รู้อะ <laughs> แล้วคำถามต่อไปครับผมกำลังเข้าปีหนึ่งถ้าเจอพี่ถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ ได้เลยครับน้องก็คือน้องเดินเข้ามาแล้วก็แบบพี่เอิทครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยก็แบบพี่ก็จะยืนให้ถ่ายรูปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยรู้สึกดัง <laughs> ไอ้เหี้ยรู้สึกเป็นดาราค่าหอกี่บาทคะค่าหอในกี่บาทเนาะผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 4,000 3,500 4,000 5,000 อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะไปคำถามต่อไปครับราคาหอพักแล้วกำหนดการจ่ายเป็นรายเทอมหรือรายเดือนครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเทอมนะฮะแบบว่าเทอมนึงจ่ายครั้งหนึ่งเทอมนึงจ่ายครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ใช่รายเดือนนะเป็นรายเทอมไปคำถามต่อไปครับผมอยากให้พี่ทำคลิปให้เพื่อนผู้หญิงพาไปดูหอหญิงว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับหอหญิงนะครับถ้าคนที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะดูว่าหอหญิงในแม่โจ้เป็นยังไงนะครับเราจะมีปุ่มตัว i ที่ผมทำไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแน่นอนมันจะไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นกดไปดูในช่องเอาแล้วกันนะครับว่าคลิปรีวิวหอหญิงไปคำถามต่อไปครับผมรีวิวหอชายหน่อยครับพี่ส่วนเรื่องหอชายนะครับเหมือนหอหญิงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีปุ่มตัว i ที่ผมทำไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะฮะเราจะให้ทุกคนไปดูในช่องเองนะฮะก็กดไปในช่องแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูไปคำถามต่อไปครับผมทีแรกผมคิดว่าคลิปนี้ไม่มีสาระใช่ครับมันไม่มีสาระอันนี้เขาชมหรือเขาด่ากูบ้างวะแต่ถ้าชมก็ขอบคุณนะครับแต่ถ้ามึงด่ามึงโดนแน่ไปคำถามต่อไปครับผมคุณพี่หล่อล่อเอ้ยคุณพี่หล่อล่อ <laughs> คุณพี่หล่อหล่อมากมากจ้าขอบคุณครับเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเราไม่สามารถชมตัวเองได้นะเพราะว่าแบบเราก็จะดูว่าถ้าเราชมตัวเองเราก็จะดูแบบไอ้นี่มันมั่นหน้าไอ้นี่มันแบบนู่นนี่นั่นแต่ผมรู้ตัวแหละผมหล่อผมรู้ตัวอยู่แล้วผมรู้ตัวว่าผมหล่อขอบคุณครับ <laughs> หยอกหยอกไปคำถามต่อไปครับผมแม่โจ้มีคณะพยาบาลไหมคะคณะพยาบาลก็มีนี่ตอนนี้มีแล้วนะครับคณะพยาบาลเป็นคณะใหม่ที่เพิ่งเปิดไปคำถามต่อไปครับผมพาทัวร์พลังงานทดแทนหน่อยครับทำคลิปเกี่ยวกับสาขานิเทศหน่อยค่ะอยากให้พาไปทัวร์วิทยาลัยนานาชาติแม่โจ้ค่ะพี่ช่วยรีวิวตึกพลังงานทดแทนหน่อยค่ะคลิปที่จะพาไปแต่ละคณะแต่ละสาขาเนี่ยมันเคยมีแผนไว้ในหัวว่าผมอยากจะทำแบบว่าไปแต่ละสาขาแต่ละคณะเลยแล้วเราก็เชิญคนที่เขาเรียนที่นั่นจริงๆอ่ะมาให้คำแนะนำหรือว่ามาบอกว่าเรียนยังไงในนั้นมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมอยากจะทำนะครับแต่ว่าอย่างว่าอะไรมันติดสเกลมันดูใหญ่เกินกว่าที่ผมจะทำได้มั้งผมก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยส่วนถ้าใครอยากเห็นตึกนะฮะแบบว่าคณะแต่ละคณะมีตึกยังไงบ้างหรือในมหาลัยเป็นยังไงมีตึกยังไงเนี่ยมีเหมือนเดิมครับปุ่มตัว i ที่มันจะขึ้นตรงนี้ที่ผมทำไม่เป็นเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นนะฮะก็ลองกดไปดูคลิปที่2ของช่องดูนะครับที่มหาลัยแม่โจ้ที่มันเป็นรูปที่ผมยืนหล่อๆลองไปดูก็จะมีตึกประมาณนั้นแล้วกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตอบ Q&A ในรอบครบ 1,000 subscriber นี่ ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าผมนี่จะมีวันที่ผมมียอดซับประมาณ 1,000 ถึง 1,000 แล้ว ผมแบบ โคตรเศร้าอ่ะเอ้ยจะเศร้าทำไมวะผมแบบดีใจมากเลยครับผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe ผมนะครับที่ผมรู้สึกวันนี้มันมาถึงแล้วครับที่ผมมียอด 1,000 Subscriber ผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้หรือว่าชอบคลิปที่ผมทำเนี่ยกด Subscribe ผมด้วยนะครับช่วยเอื้อมนิ้วก้อยเอ้ยนี่เอ้ยอันนี้นิ้วนาง <laughs> ช่วยเอื้อมนิ้วไปกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปเฮ้ยพูดอย่างกับยูทูบเบอร์ <laughs> ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ทำให้ผมมาถึง 1,000 ซับได้มันอาจจะดูไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าสำหรับผมมันเยอะมากๆแล้วแล้วก็จะไปกันต่อนะเราจะไม่หยุดแค่นี้นะครับโอเคครับเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย